สวัสดีครับ เมนูนำเสนอวันนี้ หมูน้ำตก หมูนุ่มๆฉ่ำๆรสชาติแซ่บๆจะเป็นกับข้าวก็ได้ หรือว่ากับแกล้มก็ดี เมนูนี้ทำทานง่ายๆวัตถุดิบมีไม่เยอะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ นำคอหมูที่หมักไว้ลงย่าง วันนี้เชฟชาติใช้กระทะในการย่างเลยนะครับ พอดีว่าข้างนอกฝนตก ถ้าท่านผู้ชมสะดวกก่อเตาถ่านยิ่งอร่อยเลย สูตรหมักหมูก็ตามที่ขึ้นสูตรมาให้นี้นะครับ ย่างหมูความสุกเลือกได้ตามต้องการ ส่วนเชฟชาติจะย่างให้สุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ พอเรานำไปปรุงรสชาติ หมูโดนน้ำมะนาว ความสุกกำลังพอดีเลยครับ นี่นะครับ ย่างหมูให้ฉ่ำๆ ส่วนเครื่องที่เชฟชาติจะใส่ก็จะมีพริกจินดาแดงหั่นเม็ด ใบมะกรูดหั่นฝอย ต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อย สะระแหน่ แล้วก็จะเป็นหอมแดงหรือว่าหอมแขกก็ได้นะครับ นำหมูมาหั่นสไลด์ให้พอดีคำ นี่นะครับ หมูเราจะฉ่ำๆอยู่นะฮะ ท่านผู้ชมอยากให้สุกมากกว่านี้ก็เพิ่มเวลาเข้าไปนะครับ ได้แล้วนำหมูลงกะละมัง ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ตามชอบเลยครับ ตามด้วยผงชูรสนิดหน่อย หรือว่าตามชอบ น้ำกระเทียมดอง สอง ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ พริกป่นเชฟชาติลง หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ ท่านผู้ชมก็ตามชอบเลย คลุกเคล้ารสชาติให้เข้ากัน ตอนนี้กลิ่นก็เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มหอมนะฮะ พิเศษเลยเชฟชาติจะใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึง ถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ถ้าใครทานปลาร้าลองดูนะครับ อร่อยมากสูตรนี้ แล้วก็เติมเป็นข้าวคั่วลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วก็ตามด้วยหอมของเรานะที่หั่นไว้รวมถึงพริกด้วย ให้เหลือสะระแหน่ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าสะระแหน่ช้ำง่ายนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าซ้ำ โอ้ยกลิ่นนี่หอมมากๆ ถึงกับทำให้น้ำลายไหลกันเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับ ท่านใดทานปลาร้าลองเติมปลาร้าลงไปนิดนึงนะครับ สุดท้ายเราก็มาลงเป็นสะระแหน่ แล้วก็คลุกเคล้าซ้ำอีกนิดหน่อยพอครับ ได้แล้วจัดเสิร์ฟลงจานพร้อมรับประทาน ท่านผู้ชมสามารถปรุงรสชาติเพิ่มเติมได้ตามชอบ วางเป็นโหระพาสักยอดสองยอดเพิ่มความสวยงาม ได้แล้วนะครับ หมูน้ำตกนุ่มๆฉ่ำๆกลิ่นน้ำหอมยั่วๆ หน้าตาน่ารับประทานมากๆ นี่นะครับ คอหมูย่างแบบฉ่ำๆเลยนะครับ เชฟชาติจะย่างไม่แห้งนะครับ ท่านผู้ชมแบบอยากได้แบบสุกมากก็ย่างนานหน่อยนะครับ นี่ อื้อหือ หืม นัวมาก อืม อร่อยมากครับผม